แข็งฟ้า ดินไม่แข็งเหมือนสนามโน้น สวยแบ็กฉีก เอา ฟ้าสวยกว่าโอ้โห เก้า เช็ดหัวออก ฟ้า นี่ครับฟ้ารู้สนามแล้วครับเปลี่ยน เก้าตีอืมใกล้กว่าเดิมเก้า อืมเก้าตี ฟ้าเออฟ้ารู้สนามแล้วอ่ะ เปียก สวยกว่าครับ เปลี่ยน คอส อืมลูกแรกครับ เปียก เอาใหม่ครับเปลี่ยนเอา นี่ครับแบ็คโอ้โหพักลากแก่นไปกินด้วยแก่นไปกินด้วยนี่ครับ ฟ้ายกขึ้น มานี่ครับอืมเก้าช่วยน้องก่อน ตียากลูกนี้แต่ก็จะต้องตียกข้ามแบ็คเต็มเหล็กครับ ก็ วางเข้ามาสวยครับอืมแก่นหายเลย เก้า ยก มาอุ้ยติดนะครับสนิทใจครับแทนที่ครับ สวยงามสิบเต็มสิบเปียก ยกร้อยโอ้ยสวยงามครับ เก้า drop มาใหม่ลูกนี้สวยรู้เลยครับนี่ครับ drop อยู่ครับเก้า เอาวงแล้วก็ยกร้อยมาเต็มเลยครับ แต้มน่าจะเสียเยอะครับ ฟีฟ่านั่งเข้าเอาง่ายๆครับสวยงาม คอส สวย สามแต้ม สวยฟ้า เปียกสวยกว่าครับโอ้โหเจ้าเปียกครับ ลูกดีครับน้องนายวันนี้ไม่ได้ซ้อมหรอครับ ฟีฟ่าสวย เอ้น้องนาย ก้าวยกมาไม่ลูกนี้ติดครับโอ้โห คอสว่าไง ลูกนี้ คอสไหลเข้าง่ายๆครับเอาเก้า สวย โอ้เปียกสิบเต็มสิบเลยครับ อดลอยมาหูเต็มเหล็กสวยครับ แบบว่าห่างไปให้มือวางเข้ามาครับ ฟ้า ลูกนี้ เปลี่ยน ก้าวยกมานี่ครับติดด้วยครับ อื เปียกสวยกว่าครับเปลี่ยน อดยกร้อยโอ้ยเช็ดหัวออก อ้าวยก ตีคัดออกครับ ฟีฟ่า ไหลมาง่ายๆครับฟีฟ่าโอ้โหลูกนี้บางแก่นเลย ก้าวต้องคัดนะครับถ้าไม่คัดเต็มเหล็กแก่นออกเล่นใหม่เลย ก้าวคัดติดด้วยครับโอ้โห
เขาตี
ฟีฟ่า
โดนเขาตีอะนะ
จริงเหรอ
นี่ไง
เปียกสวยงาม อืมช็อตนี้สิบเต็มสิบครับสลับสี โอ้โห นี่ครับตีติดคืนครับ อ้าวไหลเอาง่ายๆครับเปลี่ยน ตีติดเกมพอด นี่ครับแบ็คหาแก่นโอ้โหเรียบร้อย